สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ 20 พฤษภาคมนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถทะลุทั้งด้านบน 3252 ด้านล่าง 3202 ตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อนแต่ว่าเริ่มจะเลือกทางแล้วครับว่าจะไปทางไหนแนวโน้มทิศทางการลงทุนจะเป็นอย่างไรเราจะวางแผนกันอย่างไรเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเห็นการเลือกทางไหมครับคุณวิโรสินี
ใกล้ใกล้จะเลือกทางแล้วไม่ชัวร์ว่าวันนี้จะเลือกได้หรือยังหรือว่าอาจจะต้องรอวันหรือ2วัน
<laughs> ครับ ตอนนี้มองฝั่งไหนน่าจะดีกว่ากันนะคุณวิโรสินีโอกาส
ถ้าเล่น short เล่นภายในซึ่งผ่านไปแล้วเมื่อเช้าเรามีให้เปิด short นะ3218แล้วก็ไปปิด3204อันนี้คือ short สั้นเพราะว่าแนว04เนี่ยมันจะเป็นแนวที่เราจะต้องเข้า long แล้วนะคะรอบเด้ง
ครับ อืม
แต่ว่าไอการเข้า long เนี่ยเราต้องพิจารณาจุดสำคัญเลยคือเขาจะต้องผ่าน3252ไปให้ได้เพราะว่า pattern ที่เขาซ้อนอยู่เนี่ยเขาเป็น
อืม
reverse head and shoulder นะคะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดเบรกจุดนั้นไปได้เราก็เชื่อว่าเขาน่าจะพยายามที่จะเลี้ยงตัวเองไปปิด gap ที่เขาเปิด30เหรียญที่เขายังไม่ได้ปิด ก็มีความเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเบรกจุดนั้นไปไม่ได้พื้นที่ด้านล่าง
ใช่ใช่
ไอตัวที่เราลองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 3,100 ก็ยังมีโอกาส 3,125 ยังมีโอกาส
อืมอืม ปัจจัยคุณวิโรสินีช่วงนี้โฟกัสอะไรกันดีอะครับหลังมันก็แลดู เงียบๆเหมือนกันนะ
เป็นปัจจัยอ่อนๆคือมันไม่ใช่ปัจจัยถาวรนะไม่ใช่ปัจจัยยั่งยืนอย่างเช่นสมมติว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์เนี่ยอเมริกาเขาโดน
อืม
discredit ก็คือลดอันดับเครดิตลงมา1ขั้นตัวนี้เขาเล่นเมื่อวันจันทร์
ครับ อืม
คือวันศุกร์เขาโดนลดอันดับเครดิตตอนช่วงกลางคืนแต่ว่าตลาดอเมริกาเล่นแล้วแต่ว่าตลาดเอเชียกับยุโรปยังไม่เล่นเมื่อเช้าวันจันทร์เปิด
อา
gap กระโดดเหมือนกัน10เหรียญนะ
ใช่ๆ
เปิดแล้วย่อลงมาปิดไม่สนิทมากแต่ถือว่าปิด
อืม อือฮึ
ก็เลยตัดคำว่า island gap ข้างล่างคือตอนแรกลุ้นไม่ให้ปิด <laughs> อยากให้ไม่ปิดนะถ้าไม่ปิดมันจะรวบกันเป็น
อืม อาๆ
gap ที่เปิด30เหรียญกับ gap ที่เปิดอีก10เหรียญตอนหลังมันจะรวมกันเป็น island gap มันก็จะกระโดดกูดขึ้นไปเลยแต่ทีนี้ว่าเขาย้อนลงมาปิดพอเขาย้อนลงมาปิดปุ๊บ
ใช่ๆๆ อ๋อ
ก็เลยตัดประเด็นแบบ gap กลับตัวทิ้งไปเลยกลับตัวจากการพักแล้วขึ้นถาวรเนี่ยคือมันก็ต้องตัดทิ้งพอตัดทิ้งเราก็เลยมาหา
อืม อืม
pattern ว่าไอ้ pattern ที่มันซ่อนอยู่มันเป็นมี2ตัวก็คือ reverse head and shoulder ต้องเบรก3252และต้องไม่หลุด 3,150 ถ้าหลุด 3,150 กลายเป็น W shape จะลงมา 3125 3,100 ได้
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นพอ pattern มันยิบย่อยแบบเนี้ย ประเด็นที่เราไปมองไอตัว Fitch Rating ก็ผ่านไปแล้ว ตัวที่สหรัฐบอกว่าโทรคุยกับคุณปูติน คุณทรัมป์โทรคุยกับคุณปูตินก็จบแล้ว
อืม
คุยเสร็จไม่มีการบีบบังคับเลยว่าจะต้องนัดเจรจาวันไหนเวลาไหนแล้วต้องตกลงให้ได้ช่วงไหน
ไม่มีอะไร อืม
คือเขา free time อะค่ะ free time ให้คุณปูตินเนี่ยเป็นคนเลือกเลยว่าจะช่วงไหนตอนไหนแล้วจะคุยกันยังไง
อืมอืม
แล้วแต่เขาจะมี deadline ในหัวนะ
อืม
ว่า deadline อะไรแต่เราคิดว่าคงไม่ใช่ deadline สัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวหย่อนแบบลบเบาๆลบกับตลาดเบาๆแต่ก็ไม่ได้เร่งบวกนะคะ
<chuckles> อือฮึ
และอีกตัวหนึ่งที่บอกว่ากำลังเจรจาการค้ากับอินเดีย ก็อินเดียก็ออกมาเผยแล้วแหละว่า เขาแบ่งเป็น3ช่วง คือการเจรจาการค้าเนี่ยจะพยายามให้ทันกรกฎาซึ่งกรกฎาก็เป็นช่วงรอยต่อ90 วันนะเนาะ
อืม ครับครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มีเข้ามาในตลาดตอนนี้มันปัจจัยเบาๆหลวมๆทองมันก็เลย sideway
อืม
sideway ออกด้านข้างจะทิ้งก็ดีดกลับคือทิ้งดีดกลับแต่ก็ไม่ได้ดีดจนทะลุจุดที่ควรไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ อือฮึอือฮึ
มันก็เลยลักษณะเป็นถ้าเกิดเราเล่นเราจะเล่น short สั้นแล้วก็ถ้าเล่น long เล่น long แค่รอบเด้งแล้วก็ปล่อยแล้วก็ย่อมาใหม่รอบเด้งแล้วก็ปล่อยอยู่อย่างเงี้ย
อืม แต่ก็มีช่วงพักหายใจบ้างนะ
ค่ะ
<chuckles> ทีนี้หลังจากที่
อืม
มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมากันตลอดในช่วงที่ผ่านมาเลยอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็เลยรู้สึกแบบ เราใจร้อนไปหรือเปล่าเนี่ยพอกราฟมันไม่มีอะไรนะพอมันไม่มีอะไรเรารู้สึกว่าเออมันแปลกๆนะมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ทะลุ265เอ๊ย2350กลับไปไอ้3250ก็ไปไม่ได้จะหลุด 3,200ก็ไม่หลุดสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย test ขึ้น
อืม อ่า อืม
test บนอยู่2-3รอบแล้วอะไรทำนองเนี้ย
แต่ก็ใกล้แล้วเพราะว่า pattern เขาใกล้จะสมบูรณ์แล้วแหละเพราะว่ามันจะมีคือมันมี timing ของ pattern อยู่ว่า pattern นี้
ครับ
มันควร timing ไม่เกิน2วันทำไหล่ขวาอย่างเงี้ยวันนี้กับพรุ่งนี้
อืมอืม
ไม่ควรเกินแต่ถ้าเกิดเกินแปลว่าเป็น
อืม
W shape ลงด้านล่างแล้วค่อยขึ้นด้านบนนับไปอีกอาทิตย์กว่าๆเพราะฉะนั้น timing ใกล้ที่สุดเนี่ยคือไหล่ขวาต้องไม่หลุด
อืม อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใกล้ๆแล้วค่ะเราก็ต้อง active เตรียมตัวตลอดเวลานะ pattern เข้ามาแล้ว
ตอนนี้คือโฟกัสไอ้ตรง gap 30เหรียญที่ขึ้นไปปิดเนี่ยมันก็น่าเป็นจุดโฟกัสเหมือนกันไหมคุณโรสนี
เป็นจุดโฟกัสคือเราจะโฟกัสเป็นอันดับที่2คือ1ต้องเบรก3252ไปให้ได้ก่อน
50 อาๆอืม
ถ้าเบรกตรง52ได้
<coughs> ครับ
เราคิดว่าไอ้ gap 30เหรียญเนี่ยมีความเป็นไปได้แต่ถามว่าการเปิดตรงนั้นแล้วทิ้งช่วงระยะเวลามาถึงตอนนี้แล้วกลับขึ้นปิดนัยยะมันจะไม่สำคัญเท่ากับ การปิดสัปดาห์ที่แล้วถ้าปิดสัปดาห์ที่แล้วได้เลย
อืมๆใช่อา
ก็คือขึ้นไปเลยขึ้นแรงแต่พอผ่านช่วงมา1สัปดาห์การปิดเวลาที่ปิดเสร็จแล้วมันจะ
อาอืม
ชูดขึ้นไปแรงๆเนี่ยไม่ได้คาดหวังตรงนั้น
อืมอืมๆก็อย่างที่คุณเคยบอกแล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่ามันยิ่งยืดไปมันก็จะไม่ส่งผลดีเท่าไรถูกไหม
แล้วก็จะ sideway ออกข้าง มันไม่ส่งผลดีด้วยแล้วเวลาที่กลับมาปิดใหม่แล้วความแรงในการหลังปิดก็คือที่จะเลี้ยงตัวขึ้นชุดแรงๆเนี่ยมันน้อยลง
อืม อะอย่างงี้ระยะสั้นวันนี้ยังไงดีครับแนะนำกันยังไงดีครับ
ขา short ตอนนี้มัน3211แล้วขา short คงไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาลงมารับแรกให้เด้งแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาโฟกัสขา
อืม
buy ว่าขา buy เราจะเข้าจังหวะไหนได้บ้าง ก็จะมี 3204 ตอนนี้เขาเด้งไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเขายังไม่ผ่าน 3224 แปลว่าเขามีโอกาสย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็จะหาจังหวะเข้า 3204 นะคะ
อือฮึ
เป็นจุดแรก ตรงไหล่ขวามันจะมีแนวรับ 3204 แล้วก็แนวรับอีกจุดหนึ่งคือ 3185 8 82ถึง75
ครับ
ตรงนี้เป็นไหล่ขวาได้อยู่
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดหลุดจุดนั้นไปแล้ว แปลว่าเขาจะเป็น W shape จะต้องรอถอยลึก
อือฮึ
ถอยลึกก็คือ 3125 ถามว่าเราจำเป็นต้องเอา SL มาคั่นไหมก็อาจจะไม่จำเป็น เพราะว่าคั่นเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีแรงสะบัด พอคั่นเสร็จแล้วรู้สึกเสียดาย
ครับอือฮึ
เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็น3ไม้แล้วกัน
อืม
3204 เข้าเล่นรอบเด้ง ถ้าไม่ผ่าน 24 ขาย แล้วจะมารอรับใหม่ที่ต่ำลงก็คือ 3182ถึง75 เราต้องระวังเรื่องตัวเลขนิดนึง
อืม
3182ถึง75 นะคะ แล้วก็อีกทีถ้าเขาหลุดให้ถัว 3125
อืม
ทั้งหมดเนี้ยจะเล่นรอบเด้งภายใต้กรอบ 3244 แต่ไม่เกิน 52 ถ้าเบรก 52 ได้เมื่อไหร่นั่นจุดนั้นจะเป็นจุด follow buy
อือฮึไปถึงเท่าไรครับถ้าหลุด52
ค่ะ ถ้าทะลุ 52 ได้เราจะคาดหวังเป้าก่อนปิด gap ก็คือ 3280 แล้วก็เป้าปิด
ครับ
gap ให้สนิทก็คือ 3320
อือฮึ
ค่ะ แค่นั้นก่อน
อือฮึ
แล้วก็ดูว่าหลังปิด gap เนี่ยเขาจะ sideway ออกด้านข้าง หรือว่าเขาจะพักลงมาก่อนค่อยๆว่ากันอีกที
ครับ นี่คือวิ่งด้วยเทคนิคล้วนๆเลยไหมคุณผู้ชใช่ไหม
เพราะว่าข่าวเขาไม่หนัก พอข่าวเขาไม่หนัก
เนาะข่าวบาง
ใช่ข่าวบางๆ เราก็ต้องเน้นเทคนิคเป็นหลัก เพราะเทคนิคเป็นตัวที่แบบมันจะชี้ทางได้ชัดกว่า
ๆครับ ครับทองไทยครับคุณมุสินี
ทองไทยให้ตั้งรับเผื่อไว้นะคะ
ครับ
50,300 เล่นรอบเด้ง รอบเด้งก็คือเวลาเขา
ครับ
rebound 50,800 ไม่ผ่านขายออก จุดเปลี่ยนสำคัญคือ
อือฮึ
51,000 ถ้าเขาไม่ผ่านแปลว่าเขาจะลงมาแล้วเด้ง ลงมาแล้วเด้ง แต่แนวรับจะต่ำลง
ครับ อือฮึ
คล้ายๆกับเราโยนของลงจากเขาแล้วเจอหินกระแทกกระแทกอะมันจะเด้งน้อยเด้งมาก
<chuckles> ครับ
แล้วแต่บางทีเด้งยังไม่ทะลุ
อืม
ยังไม่ผ่าน
อือฮึอืม
มันก็จะมี 50,300 49,500 แล้วก็ 49,100 ค่ะ
ครับ
ยังคาดหวังนะ อย่าหลุด 49,000
อืม อืมอืม
ถ้าหลุด 49,000 แปลว่า spot เขาหลุด 3080 นั่นอันตราย เช่นเดิม
อืมอืมแต่บาทกลับมาแข็งเนี่ยนะคุณโรซีเนาะ
sideway ค่อนแข็งเล็กน้อย
อือฮึ
เพราะว่าบาทเขาอยู่ในกรอบ 33.00 ถึง 33.40 ตราบใดที่ยังทะลุ 40 ไปไม่ได้ เขาจะเป็น มีจังหวะแบบแข็งเล็กๆ คือ rebound แล้วแข็งเล็กๆ
อืมอือ
สลับกับแบบนี้ค่ะ
อืมอืม โอเคช่วงนี้พักๆตัวก็สะสมกำลังกันนะคุณโรซีนะเผื่อรอดูว่ามันจะไปยังไงต่อหรือว่าอาจจะสะสมเพื่อไปรอเก็บตอนล่างๆถ้ามันลงไปให้เก็บถูกไหมครับ
เล่นรอบเด้ง ค่ะ ก็คือพยายามเล่นรอบสั้นไปก่อนในระหว่างที่เขาแค่เด้ง
ครับ
rebound แล้วเด้งเนี่ยเราก็เล่นรอบสั้นรอบเราจะได้เล่นหลายๆรอบ
อืม ครับโอเคขอบพระคุณครับคุณวิโรสินีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองการลงทุนกันในวันนี้นะครับคุณวิโรสินีบอกแล้วครับว่าตอนนี้ราคามันก็ยังอยู่ในกรอบนะครับเพราะว่าข่าวมันค่อนข้างจะเบาๆนะครับแต่ว่าก็พร้อมที่จะทะลุกรอบไปทุกเมื่อนะครับหากทะลุ3252ขึ้นไปได้โอกาสจะขึ้นไปปิดจับแถว3320เป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็หากทะลุ 3,200 ดอลลาร์ลงไปลงด้านลึกฝั่งล่างก็ยังมีแนวรับแถว3150 3120หรือว่า3100แถวนั้นก็ยังมีโอกาสลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับข่าวที่จะเข้ามาเลยครับว่าข่าวต่อไปที่สำคัญที่จะกระทบต่อตลาดทองคำจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับนักลงทุนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับทองคำไทยเองย่อซื้อสะสมยังคงเป็นแนวทางที่ดีนะครับบางคนอาจจะเล่นสั้นไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะถือยาวๆก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลที่เราหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ